เนื่องจากว่าเราทำการเล่น Blue Lock มาหลายคลิปแล้วนั่นเองครับผมคนดูฮะมีน้องๆหลายคนนะบอกพี่ครับพี่จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องเติมก็ได้หากพี่เป็นยูทูบเบอร์นะครับพี่ผมก็เลยตัดสินใจไปทำการหาข้อมูลนะครับผมคนดูฮะก็และเราก็ถือว่าได้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากกับระบบนี้นะครับผมและซึ่งมันก็มี 3 ขั้นด้วยกันครับผมก็ดูฮะก็เป็นแบบว่า content creator นะครับผมแล้วก็ active แล้วก็ verify นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า 3 ขั้นนี้มันแตกต่างกันยังไงนะแต่ขั้นสุดคุณดูฮะ request 70,000 sub นะครับผมซึ่งเราก็มีพอดีนะครับผมก็ดูฮะจริงๆก็เป็นล้าน sub อยู่นะครับผมและซึ่งเราก็ได้มาเป็นยศยูทูบเบอร์สีทองนั่นเองครับผมโคตรเท่แต่ก็ไม่รู้มาทำอะไรได้นะครับผมก็ดูฮะแต่ว่าหากบอกตรงๆนะครับผมจริงแล้วนั้นควรจะได้ตั้งนานแล้วซึ่งก็มาติดปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าวันที่เรายึดทำนั้นนะครับผมเป็นวันที่ครูนั้นประกาศอำลา Blue Lock Rivals พอดีนะครับผมก็ดูฮะให้ทีมงานอื่นนั้นดูแลต่อนั่นเองแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราใช่ไหมล่ะครับผมก็ดูฮะตอนแรกนะคนที่ดูแล creator นั้นชื่อว่าเช็คนะครับฮะพอหนุ่มเช็คนั้นทำการ add ให้แล้วนะครับฮะแล้วก็บอกเดี๋ยวจัดให้นะครับผมแต่ปรากฏว่าพอเกมอัปเดตปุ๊บพร้อมประกาศอำลานะครับผมก็ดูฮะเช็คบอกไปแล้วจู้เช็คก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเช็คนะไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้แล้วนะครับผมฮะง่ายๆก็คือออกพร้อมคูโร่นั่นเองตอนแรกคิดว่าไม่ได้ขาย map นะครับผมก็ดูฮะเห็นว่ามีโล่ทีมงานเก่ามาดูแลแทนแต่ว่านี่รอบเปลี่ยนซะแบบทีมงาน creator หลังบ้านใหม่หมดก็แทนที่จะไปแค่ dev หรือไม่ก็เจ้าของนะครับผมก็ดูฮะส่วนงาน service อื่นก็ไปไม่ใช่แล้วครับผมก็ดูฮะอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับผมตกลง map ขายหรือไม่ขายเริ่มงงหมดแล้วนะฮะและซึ่งก็ได้อีดอทนะมาดูแลแทนนะครับผมก็ดูฮะถามว่ารอบนี้ดีไหมนะครับผมก็ดูฮะแน่นอนครับผมว่าดีมากครับผมเพราะว่าเขาว่าถ้าเกิดอยากได้ spin อะไรหรืออะไรเท่าไหร่สามารถ request ได้เลยแต่ห้ามเกิน 1,000 นะและแล้วก็ทำการส่งให้ทั่วที่ละ 1,000 lucky spin นั่นเองครับผมก็ดูฮะซึ่งผมก็ทำการ request ไป 1,000 พอดีเพราะว่าห้ามเกิน 1,000 นะครับผมหากถามว่าได้ไหมเรามาดูกันเลยครับเอาแล้วเราจะทำการ request ไปนะครับผมและซึ่งตอนนี้น่าจะได้แล้วหรือเปล่านะครับผม โอเค5 4อยู่ไหนอะสไตล์เราที่เราก็การ request แอดมินไปรอกันแอดมินรอกันใช่ไหม ไม่มาจริงว่ะครับก็ดูฮะ สไตล์พันสักอันนะครับผมก็ดูอยู่ไหนวะเขาว่าตอบ ticket แล้วน่าจะได้เข้าแล้วนะครับผมไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะยังโอเคมาแล้วนะครับผม1,000 lucky spin สุ่มแบบยาวๆนะครับผมฮะไม่ว่ากี่อัปเดตก็ไม่จะหมดนะครับผมเงาเป็นว่าช่างในส่วนของสไตล์แล้วกันนะครับผมฮะซึ่งปกติแล้วหากเราทำการพิมพ์นะครับผมก็ดูฮะก็จะเป็นวันนี้นะครับผมโอเคแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะพิมพ์แล้วก็ได้ยศมาเราสามารถเปิดโหมดตรงนี้ได้ครับผมฮะแต่หากว่าทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมฮะตอนนี้คือยังไม่รู้นอกจากเราสามารถจะพิมพ์ได้แล้วก็มันจะโชว์แบบนี้ครับผมฮะแต่หากถามว่า มันทำอะไรได้ก็ไม่รู้ครับผมซึ่งเราก็ไม่ใช้เพราะว่าเราเน้นปลอมตัวเล่นเสียมากกว่านะครับผมว่าเพราะว่าถ้าเกิดแบบเป็นอย่างนี้แล้วไม่เล่นกากก็จะซวยครับอีกอย่างหนึงก็คือ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันโกงไม่น่าจะโกงนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างจะโอเคนะผมแต่ว่าไม่รู้ว่ามันทำดีนะครับนั่นคือการไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมดูคือการ ปกติแล้วหากเราเป็นในประตูนะครับผมฮะเวลาผมเล่นในประตูเดี๋ยวก็ดูแล้วเราสามารถทำการกด Shift P ได้นะครับผมฮะเขาบอกถ้า Shift P ไม่พอก็แปลว่าเรายังไม่เปิดโหมด creator นะครับผมเอาล่ะขอโฟกัสเกมก่อนนะครับผมคุณดูฮะซึ่งอ่ะมันอยู่บอลเราดูตรงนั้นบอลมันไกลมากๆเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่หากเรากด Shift P ปุ๊บเราสามารถ บินแบบนก <laughs> ไม่ได้บินหรอกครับผมก็คือการแบบว่า free cam มองพรรคพวกของเรานั้นเล่นบอลได้โดยที่เราอยู่ที่ประตูนะครับผมประมาณนั้นเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับผมฮะอันนี้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้โกงมันไม่ถือว่าเป็นการโกงนะครับผมใช่ไหม เฮ้ย มันมาอย่านะแต่ผมไม่รู้ว่าสามารถใช้คำสั่งอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนน่าจะไม่ได้นะผมใช่ไหมคนดูแต่มันคือแบบการประมาณว่าแบบคำสั่งแบบดู free cam แอดมินแบบย่อๆนะครับผมมาย่อมๆอะไรอย่างนี้ ก็เป็นประโยชน์อยู่สำหรับเวลาเราแบบเก็บภาพอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ก็ส่วนตัวแล้วที่ต้องการโอ้โหนี่ไงโดนยิงเข้าแล้วประมาณนี้นะครับผมฮะส่วนตัวแล้วก็คือกะจะเอาแบบพวกแบบโฟมอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมเอาล่ะขอโฟกัสเกมก่อนครับผมคนดูฮะอุ้ย โดนยิงรับก่อนครับโอเคฮะทีนี้แหละสวยเพื่อนแล้วก็ไปดู free cam ต่อได้นะครับผมประมาณนั้นเลยจริงๆแล้วหากเราเล่นกองหน้าเราก็มันสามารถทำอย่างนี้ได้หรอกนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเวลาไปกดอันนี้นะครับผมฮะมันจะตัวแข็งอ่ะมันจะยืนขาตายอยู่ที่ฐานนะครับผมนี่ <laughs> เห็นทุกอย่างนะครับผมก็ดู เห็นทุกส่วนเอาล่ะอึ๊บ โอเคเรียบร้อยกดรับนะครับผม งาไปพวก ยิงกันไปอุ้ยไคเซอร์อยากได้ไคเซอร์จังแต่ถ้าปีเรามีเยอะแล้วตอนนี้น่าจะทำคลิปสุ่มไคเซอร์ได้นะครับผมหากเราเป็นประตูก็จะชิลหน่อยนะครับผมก็ดูฮะดูประตูฝั่งตรงข้าม <laughs> นี่ครับต้องโฟกัสเกมส่วนเรานั้นบินดูครับผมบินดูเป็นแอดมินนะครับผมก็ดูฮะ โอเคอุ้ยไม่เข้าไคเซอร์งั้นลองดูท่ามาแต่ละกันนะครับผมฮะเขาดูว่า เอามัน bug นะครับผม <laughs> ทำอะไรอ่ะ เหมือนว่ามันก็จะไม่เห็นมุมมองอะไรขนาดนั้นนะครับผมประมาณนี้เนาะ เอาล่ะตอนนี้ก็ชนะแล้วนะครับผมก็ดูฮะเดี๋ยวเราพาไปดูแบบว่านอก map ดูไหมครับผมว่าภายใน Blue Lock ข้างนอกอะไรพวกนี้นะครับผมมันเป็นยังไงบ้างนะผมมาอยู่ตรงไหนอะไรพวกนี้นะครับผมฮะไปกันครับผมโอเคอันดับแรกนั้นเรามาดูกันเลยครับผม เผื่อว่าแอดมินอะไรซ่อนอยู่ภายใน map นะครับผมก็ดูฮะน่าสนใจไหมครับผมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมก็ดูฮะ ภายนอกอ้าวแอดมินเรือออกอันนี้ แอดมินครับแอดมินเรือออกแล้วเนี่ย เรือออกแล้วนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น emote กินนะครับผมก็ดูฮะเอาล่ะเหมือนว่าแอดจะลืมทำการกดเอาออกนะครับผมฮะแม่ ตรงนั้นก็จะเป็นวาเลนไทน์วาเลนไทน์ก็ยังไม่ออกนะครับผมที่เอาแบบย้ายไว้ตรงนี้แล้วนี่อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ยังไม่ออกครับผมฮะเขาคงไม่คิดว่าเราจะเอามาดู <laughs> เขาคงไม่คิดว่าเราจะออกมาดูนะครับผมก็ดูก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับผมฮะซึ่ง ตรงนี้จะเป็นล็อบบี้ข้างบนน่าจะเป็นที่เราไว้ต่อสู้แล้วผมอะใช่ไหมครับอุ้ย ว่า อันนี้เป็นออร่านะครับคืออะไรวะคนดูฮะเดี๋ยวก่อนนะมันคือ spoil หรือเปล่าวะครับผม ไม่น่าใช่นะครับผมหรือเปล่าวะคนดูเม่ง ของ spoil หรือเปล่าวะแอดมินโทษครับแอดมินครับผมไม่รู้ครับเอาล่ะเราเข้าไปดูในสนามกันเลยนะครับผมคนดูฮะอันนี้จะเป็น ที่จุดสุ่มโฟนะครับผมโอเคเขายังสู้กันอยู่นะครับผมมาภายในสนามเนาะสู้กันดุเดือดมากครับผมโดยที่ไม่รู้เลยว่าเรากำลังบินอยู่นะครับผมสตูอัศจรรย์ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคซึ่งตอนนี้เราก็ ไม่ต้องเติมแล้วครับผมก็ดูว่าสลับแบบนี้ซึมชิวยาวๆนะครับผมฮะโอเคและเนื่องจากว่ามีตัวละครหนึ่งตัวที่เราอยากได้มากๆแต่ว่าเราสุ่มกี่ครั้งก็ยังไม่เคยได้ครับผมฮะและนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะตัวละครที่เราอยากได้นั่นก็คือคุนิงามินั่นเองครับผมก็ดูฮะทั้งเติมทั้งเก็บทั้งสุ่มนะผมทั้ง lucky ธรรมดายังไม่เคยได้แตะคุนิงามิเลยวันนี้แหละมันต้องได้ครับผมบอลลอและคลิปนี้แต่มันจะ stream นะครับผมแต่ว่าผมไปเติมมาครับคนดูครับไม่รู้คนดูเชื่อหรือเปล่านะแต่ว่า mythic พอกูว่า mythic เหมือนกันผมไปทำการเติมมาครับคนดูครับ ไม่รู้คนดูเชื่อหรือเปล่านะเดี๋ยวกูเติมจริง แบบว่าเอาง่ายๆนะ ไม่ว่ากี่อัปเดตแล้วก็ผมก็ยังมีของสุ่มใช้เลยครับคนดู รัสปินโอเค นี่ครับคุณดูครับอย่าตกใจนะครับผมคุณดู อย่าตก mythic ผมก็ว่า mythic แหละมั้งแค่นั้นนะครับผมอย่าตกใจนะครับ เป็นไงครับ เยอะไหมครับคุณดูครับ คุณดูครับเห็น spin ผมหรือเปล่าครับน้องเยอะไหมครับ เยอะเยอะเยอะหรือเปล่าครับ เยอะหรือเปล่าครับน้องเยอะไหม เป็นไงครับเป็นพันครับน้องโทษทีว่ะมีเป็นพันเลยครับผมสุ่ม2ทีได้ไกเซอร์ผมลอง1,000ไหม1,000กูว่าผมจะได้ไกเซอร์ไหมแต่ผมอยากได้ คุนิงามิเนี่ยคนดูครับผมขอ mark ไว้ที่คุนิงามิได้ไหมแต่ว่าถ้าเอาไกเซอร์มันก็โอเคครับผมถ้าเอาไกเซอร์ต้องยอมทิ้งสักตัวหนึ่งผมจะทิ้ง ยูกิมิยะเพราะว่าลินนั้นมีโอกาสที่จะนั้นสูงเลยนะครับผมเสกอะไรครับไม่ได้เสกครับ แค่โปรเฉยๆครับน้องพี่แค่โปรได้เฉยๆครับไม่ได้เสกครับ <coughs> ไม่ได้เสกครับน้องพี่โปรครับเองเดี๋ยวไม่เชื่อผมโปรจริงนะเดี๋ยวไม่เชื่อโปรจริงเอ๊ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันให้ดูโปรแล้วกันนะครับผมว่าโปรจริงหรือเปล่าครับ อึ๊บ กดอะไรวะอ๋อโอเคดูนะว่าโปรจริงไหมครับ ล่าไคเซอร์เหรอไคเซอร์ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกคนดูครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูนะครับอย่าแล้วอยู่เก็บเป็นความลับอย่าบอกใครนะครับผม เก็บเป็นความลับอย่าบอกใครนะครับ ขอให้ทุกคนแบบเงียบๆไว้นะครับผม แล้วจงเก็บเป็นความลับครับว่าจริงๆแล้วผมนั้น นั่นสิครับผมสุ่มไหมอาสุ่มไหมอาผมว่าวันนี้ผมว่าผมอาจจะมีโอกาสที่จะได้ คุนิงามิผมขอเอาคุนิงามิแล้วกันผมอยากได้คุนิงามินะครับผมว่างั้นเราติ๊กคุนิงามิแล้วกันนะเคไหมครับน้อง เคนะ ถ้าได้แล้วก็ผมต้องทิ้งเฮียไม่อยากไม่กล้าทิ้งสักตัวเลยเว้ยดอนก็ไม่กล้าทิ้ง อิซังิแม่งก็ตัวดีครับผมคนดูครับลินนี่ครับแม่งเอ้ย เอาตัวแต่ต้องทิ้งยูกิมิยะว่ะผมว่าถ้าจะทิ้งอ่ะ ลองดูครับลองดูนะคุณนิงามิผมว่าจะออกไหมอ่ะถ้าใครซื้อออกก็ดีครับแต่ถ้าไม่ออกก็นั่นแหละครับ กูว่าไม่ออกหรอกเว้ยดูนะเฮ้ยยูขออนุญาตทิ้งยูกิมิยะแล้วเอ้ยเลโอก่อนเว้ยทิ้งเลโอก่อนเว้ยลืมเลยครับผมลาก่อนนะเลโอขอให้โชคดีแล้วกันนะ ไปว่ะเลโอเอ้ย ไปครับ โอเคคาราสุ นี่ไงบาโลก็น่าเก็บนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัพเป็นนู้นถูกไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีสูตรไหมครับน้อง มีสูตรไหมครับ โอ้โหไม่ โอ้โห holy shit holy shit เกลือนี่มัน เฮ้ยกูสุ่ม lucky นะเว้ยโอกาสออกมันเยอะนะเว้ย lucky spin น่ะ 2.5 mythic ยังไม่ออกให้เรา มาครับคุณนิงามิ คุณนิงามิ คุณนิงามิ ชิโดมาไหมวะชิโด แม่งเอ้ย ชิโดมาไหมวะ ไม่อยากได้กูอยากได้คุณนิงามิไว้เก็บไว้เป็นตัวดีครับตัวโกงครับเลโอ โอเคอิซังิอ๋อไม่ใช่นี่มันสุ่มธรรมดานี่หว่ามาครับ อึ๊บ อึ๊บอุ้ยใช่มา ใช่มาครับผมแต่เฮ้ยก็มีแล้วอะพระเอกก็คือมีแล้วนะครับผมอันนี้คือดวงดีใช่ไหมวะอันนี้ก็ถือว่าดวงดีอยู่ นะครับ ลาก่อนนะซาเอะกูมีแล้วต้องไปต่อวะ ไปครับ จิกิริครับ คาราสุ นาฮิ โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห คุณนิงามิอ่ะกูอยากได้คุณนิงามิเนี่ย โอเค โอเคได้แล้วครับผมคุณนิงามิครับ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงใครยิงอะไรอ่ะโอเคได้แล้วครับผมเงินมีพอแล้วนะอันนี้สุ่มพอแล้วนะเก็บไว้สุ่มบ้างครับผมเก็บไว้สุ่มเก็บไว้สุ่มใครเซอร์เก็บไว้สุ่มรอบหน้าแล้วกันนะครับผมก็ดูพอแล้วนะน้องพี่โอเคพี่ได้คุณพี่ก็พอแล้วครับผม